สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา เติมน้ำมันเกียร์ นี่ครับ เรามีอันดับแรกเราไปซื้อน้ำมันเกียร์มา แต่ปัญหาของชาวบ้านเราเนี่ย เราจะเติมน้ำมันเกียร์ยังไง ที่ไม่ให้มันหก เราไม่มีตัวปั๊มเหมือนในอู่เขา อันดับแรกท่านผู้ชมให้ไปหา ไอ้ตัวนี้ครับ เป็นกระปุก แชมพูแบบปั๊มครับแบบนี้หามา แล้วก็นำมาล้างครับ มาล้างให้สะอาดนี่แบบผมนี่ครับ ล้างปุ๊บแล้วก็ คว่ำเอาไว้ นี่ครับนี่ครับ ล้างเสร็จแล้วก็คว่ำเอาไว้อย่างนี้ แล้วมาทำไงต่อเดี๋ยวมาดูกันครับ ครับ พอหลังจากนั้น ให้ท่านผู้ชมเลือกเอาหลอดครับ เอาหลอดมาหนึ่งนี่สมมติผมจะเอาหลอดนี้นะ ปึ๊บ ดึงออกมาครับเห็นไหมครับ ดึงออกมา นี่วางไว้ จะได้หลอดมา เพื่อทำการ เสียบเข้าตรงนี้นะครับนี่ เสียบเข้าตรงนี้แต่ตอนแรกเสียบมันไม่อยู่ครับเราต้องแต่ง ตรงนี้ก่อนนี่ แต่งให้มันเป็นตรงๆครับเนี่ยตัดตรงนี้ออกนิดนึง เราจะได้เสียบเข้านี่วางหลอดไว้ ดูนะครับ ก็ให้อยากเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ นี่ครับ เพิ่มนิดนึง นี่ครับ นี่ครับ หลังจากนั้นเราจะได้เอาตัวนี้เสียบลงไปครับ นี่ครับนี่ หลังจากนั้นก็เติม น้ำมันลงไปในนี้เลยครับลงไปใน ขวดที่เราล้างเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม เจาะปุ๊บ ไม่ต้องรูใหญ่มากนะครับท่านผู้ชม เติมน้ำมันเกียร์ลงไป แล้วก็ปิดฝาเลยครับท่านผู้ชม ใส่เยอะไป ครับ หลังจากนั้นก็ มุดเลยครับ ผมจะพามุด มาเติม ใช้ประเจนะครับขัน ตรงนี้นะครับขันออกอันนี้ผมขันละ ใช้มือ นี่ครับ จะเป็นเห็นรูครับทีนี้เราก็เอา น้ำมันเรามาปั๊ม เราเอาหลอดแย่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปั๊ม นี่ เข้าไปแต่ตอนนี้ผมมีมือเดียวเดี๋ยว พอผมวางโทรศัพท์ ผมก็จะทำการปั๊มน้ำมันเข้าครับถ้ามันหมดเราก็เติมใหม่จนน้ำมันล้นออกจากรูเติมครับ เพียงเท่านี้ท่านผู้ชมก็จะสามารถ เติมน้ำมันเกียร์เองได้ครับผม เดี๋ยวถ้ามี อะไรดีๆคลิปหน้าผมจะมาแนะนำให้ท่านผู้ชม ได้รับทราบอีกฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ